สวัสดีครับ ผมข้าวโพดนะครับ จากช่อง 55 รีวิวนะครับ วันนี้อยู่กับนะครับเจ้า โตโยต้า ยาริส นะครับ ปี 2013 เครื่อง 1,500 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวด้วยกันนะครับ และตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านผมเองนะ ครับ แล้วก็ work from home ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ สวัสดีครับเอานะครับ วันนี้ ก็มาเริ่มจากด้านหลังกันก่อนนะครับเจ้ายาริสนะครับ 1,500 นะครับ รุ่น J นะครับ ยางนะครับใช้เป็นยางของนิโตะนะครับ ปีเก่าครับ 2017 นะครับ แต่ก็ คุณภาพดีมากนะครับ ให้ความนุ่มนวลนะครับ ใครๆก็บอกกันนะครับ มีพี่ชายผมเอารถไปขับนะครับ ชอบมากเลยนะครับ เพราะมันนุ่มมากเลยยางรุ่นนี้นะครับ และขอบนะครับเป็นขอบ 15 ดูด้านหน้ากันบ้างนะครับนี่เป็นไฟนะครับ เป็นแค่โปรเจคเตอร์เลนส์เองนะครับ ยังไม่เป็น LED นะครับ ช่วงนั้น ดูด้านหน้าครับ นี่ชุดสเกิร์ตแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ มาดูในส่วนของกุญแจกันบ้างนะครับ กุญแจก็เป็นแบบธรรมดานะครับแล้วก็มีโลโก้โตโยต้าอยู่ด้านหน้า นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีปุ่มกดล็อกนะครับ แล้วก็ปุ่มคลายล็อก นะครับ แค่นี้เองไม่มีอะไรมาก นะครับ เอาครับ นี่ครับ ด้านในครับของ โตโยต้า ยาริส 2013 นะครับ นี่ครับเป็นไงครับ ยังทันสมัยอยู่เลยนะครับ นะฮะแล้วก็พวงมาลัยนะครับ ก็ จับกระชับดีนะครับ แต่จะใหญ่สำหรับผู้หญิงไปนิดนึงนะครับ นะฮะ มันค่อนข้างใหญ่ นะครับ ใหญ่ไปหน่อยนะครับ น้ำหนักก็โอเคนะครับสำหรับ ขับในเมืองนะครับ เรามาสตาร์ทเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับ ครับ แผงหน้าปัดนะครับ ก็ขึ้นมานะครับโอ้สวยมากนะครับซื้อ โอ้ผมว่าชัดเจนอยู่ทีเดียวนะครับ ก็จะมีบอก น้ำมันนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เวลานะครับ แล้วก็บอกสถานะเกียร์นะครับแล้วก็ การใช้รถของเราใช้ไปกี่กิโลนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ทำให้ดูทันสมัยขึ้นมาเลยนะครับเมื่อเข้ามาในรถนะครับสะดุดตามากนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ กล้องถอยหลัง นะครับ นี่ครับผมมีกล้องถอยหลังให้ด้วย นะครับ ได้ความปลอดภัยกลับมาด้วย นะครับและได้รูปลักษณ์ที่ทันสมัยนะครับให้กับรถเรา เปิดแอร์กันหน่อยในส่วนในการปรับแอร์นะครับก็จะเป็นใช้ระบบมือถือนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีพลังลมออกมาได้ถึง4ระดับนะครับ ด้านล่างนะครับก็เป็นการ ปรับของทิศทางแอร์นะครับว่าจะเป็นทางไหนนะครับ จะเข้ามาพุ่งหาตัวเราหรือจะเป็นหาตัวเราแล้วก็ลงที่ขาเรานั่นเองนะครับ อันนี้อุณหภูมินะครับอุณหภูมิ แค่นี้เองง่ายๆในส่วนในการปรับแอร์นะครับ
ของนะครับ
นะครับ ที่ เปิดอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ครับ เปิดของนะครับเก็บของ แล้วก็มีตรงนี้ไงครับ เห็นนะครับ แล้วก็มีด้านล่างนะครับ ระบบเกียร์มันก็ครับเป็นระบบขั้นบันไดนะครับ แล้วก็มี D3 นี่สำหรับเร่งแซงนะครับแล้วก็มี2แล้วก็ L นะครับธรรมดาเลย นะครับ นี่จะเป็นเกียร์นี่เราก็มาดูนะครับห้อง เก็บสัมภาระด้านหลังบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ครับจะลงไปนิดเดียวเองนะครับ แค่ฝ่ามือเองนะครับ ความลึกมัน นะฮะ แล้วก็สามารถพับเบาะไปได้ นี่ฮะ เพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้กับเราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มาสรุปนะครับว่ารถยาริสนี่มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับประหยัดน้ำมันครับ แล้วก็ การขับขี่ในเมืองนี่สุดยอดครับ เพราะเป็นรถที่คล่องตัวมากนะครับ จะจอดที่ไหนได้สะดวกหมดทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จะซื้อของข้างถนนนะครับ หรือว่าจะเข้าซอยที่แคบๆนะครับ ที่กรุงเทพนี่ เราเจอกันบ่อยมากนะครับ แล้วก็ อะไหล่ของเขานะครับนะ ถูกมากครับ นะครับ มาดูถึงการ ไปต่างจังหวัดบ้างนะครับ ต่างจังหวัดนี่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เพราะรถนี่เป็นทรงสูง นะครับ มันจะค่อนข้างไปกับลมได้ดีนะครับ บางทีแบบ เจอแบบทางที่มีลมเยอะๆนะครับ <laughs> มันก็จะมีความตื่นเต้นนิดนึง นะครับ โดยรวมผมว่ารุ่นนี้นี่ น่าใช้มากครับผมราคาขายต่อตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 200,000 ถึงประมาณ 150,000 นะครับ ใครสนใจก็ลองหาซื้อได้นะครับ นะฮะรูปร่างเขา ยังไม่ล้าสมัยนะครับ แม้จะเป็นปี 2021 แล้วก็ตามนะครับ วันนี้ จบเพียงแค่นี้นะครับ ช่องเราขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม และกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะ